Hello everyone สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับคุณครูฟางข้าวอีกครั้งนะคะ ในรายวิชา ภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนเราจะมาทบทวนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ติวแนวข้อสอบไปด้วยกันค่ะนักเรียน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนหยิบ สรุปนะคะ ที่เราได้ทบทวนกันไปเรียบร้อยแล้วจากคาบที่แล้ววันจันทร์จำได้ไหมลูก ให้เอาขึ้นมานะคะ แล้วก็เอาแนวข้อสอบนั่นแหละค่ะนักเรียน เอาขึ้นมาเลยค่ะ ที่นักเรียนรับไปจากโรงเรียนนะคะ ถ้าใครยังไม่รับนะคะ ให้ดาวน์โหลดใน Facebook โรงเรียนก็ได้นะคะ นักเรียนโอเคเรื่องแรกที่เราจะมาทบทวนกันก่อนที่จะทำแนวข้อสอบคือเรื่องของคำนามค่ะ nouns เอาไว้ใช้เรียกแทนคนสัตว์สิ่งของนะคะ แล้วก็สถานที่นะลูกนะ คำว่ามีคำว่าอะไรบ้าง mother monkey chair school mother ก็ใช้แทนอะไรลูกคนใช่ไหมคะ monkey สัตว์ chair สิ่งของ school สถานที่นั่นเองค่ะคำนามก็ยังแบ่งได้อีกนะคะ เป็นนามนับได้กับนามนับไม่ได้ค่ะ ถ้าเป็นคำนามนับได้นะคะ เราจะสามารถนับได้ระบุจำนวนได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ นักเรียน เราจะไม่สามารถนับได้ ไม่สามารถระบุจำนวนได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นปริมาณหรือว่าเป็นวัตถุที่มีขนาดเล็กมากจนไม่สามารถนับได้นะคะ หรือไม่มีรูปร่างที่แน่นอนเนี่ยก็เป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะ นักเรียน ถัดมาเป็นเรื่องของคำนามเอกพจน์พหูพจน์ค่ะ คำนามเอกพจน์นะคะ จะมีเพียงแค่ชิ้นเดียว คนเดียว สัตว์ตัวเดียว อะไรที่มีหนึ่งเดียวนะคะ จะเป็นคำนามเอกพจน์ทั้งหมด วิธีการสังเกตคือด้านหน้าคำนามเอกพจน์จะมีคำว่า a an นะคะ นักเรียนขึ้นต้นเสมอนะลูกนะ เขาก็จะเป็นคำนามเอกพจน์นั่นเองค่ะ ส่วนคำนามพหูพจน์นะคะ นักเรียนจะมีมากกว่า 1 ชิ้น ไม่ว่าจะเป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 จนถึงเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ถ้ามีมากกว่า 1 ชิ้นเป็นคำนามพหูพจน์แน่นอนนะคะ วิธีการสังเกตด้านหลังคำนามพหูพจน์จะเติม s ให้เราแน่นอนค่ะ ถัดมานะคะเป็นการเปลี่ยนคำนามเอกพจน์ให้เป็นคำนามพหูพจน์ค่ะนักเรียน แบบที่ 1 คือเติม s ลงไปได้เลยนะลูกนะ และแบบที่ 2 ที่เราเรียนกันคือการที่มันมีคำลงท้ายค่ะ มีตัวอักษรลงท้ายด้วย sh ch x o s es นะคะนักเรียน ก็จะเป็น ให้เราเนี่ยเติม es ลงไป ถัดมานะคะนักเรียนเป็นการตอบ yes no question นั่นเองค่ะคำถามที่เราจะถามกันเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วย verb to be นะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็น is am are นะคะ ขึ้นต้นแล้วก็ตามด้วยประธานนะคะ นักเรียนก็คือคนที่เรากล่าวถึงนั่นเองค่ะ แล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ ที่ระบุนะคะ นักเรียนว่าเขาเป็นใครนั่นเองค่ะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Is he a teacher? เขาเนี่ยเป็นคุณครูหรือเปล่า เวลาการตอบนะคะ จะมี 2 รูปแบบด้วยกันค่ะ รูปแบบแรกคือ Yes, he is กับรูปแบบที่ 2 คือ No, he is not ถ้าเป็น yes นะคะ ก็ตามด้วยประธานที่เราอ่ะพูดถึงเขานั่นเองค่ะ แล้วก็ค่อยตามด้วยคำกริยาที่ขึ้นต้นประโยคนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่า no นะคะ นักเรียนหรือที่เราจะปฏิเสธว่ามันไม่ใช่เนี่ย ก็สามารถใส่ no แล้วก็ตามด้วยประธานที่เรากล่าวถึง แล้วก็ให้เอากริยานะคะ ตัวแรกที่เราขึ้นต้นเนี่ย เอาลงมาใส่ด้านหลังประธานค่ะ แล้วก็เติม not ลงไปนั่นเองค่ะ ก็จะเป็น No, he is not นั่นเองค่ะนักเรียน ถัดมาเป็นเรื่องของ pronoun นะคะคำสรรพนามที่ใช้แทนคำนามนะคะ I จะใช้แทนผู้พูดนะคะ ที่แปลว่าฉัน you ใช้แทนผู้ที่ฟังเราพูดนะคะ หรือว่าเรียกว่าคุณ we ใช้แทนตัวเราและก็บุคคลรอบข้างเรานะคะ ก็จะแปลว่าพวกเรา they ใช้แทนพวกเขาพวกมันนะคะ หรือว่าคนอื่นๆที่ไม่ได้นับตัวเราเนี่ยเป็นคนอื่นเราจะใช้ they นะคะ หลายๆ คนนะลูกนะ เป็นแบบพหูพจน์นะคะ He เขาผู้ชายคนเดียวค่ะ she เขาผู้หญิงคนเดียวค่ะ แล้วก็ it ที่แปลว่ามัน จะเป็นรูปแบบเอกพจน์ต่างกับ they นะลูกนะ สัตว์สิ่งของอะไรก็แล้วแต่ที่มีชิ้นเดียวหนึ่งเดียวจะใช้คำว่า it แทนนะคะเรามาดูแนวข้อสอบกันดีกว่าค่ะ ข้อที่ 1 ข้อใดเป็นคำนาม มีคำว่า mother มีคำว่า walk มีคำว่า drink อันไหนเป็นคำนามจ๊ะคำนามคือคำว่า mother ใช่ไหมคะ ที่แปลว่าแม่นั่นเองค่ะ ส่วน walk กับ drink เนี่ยจะเป็นคำกริยานะลูกนะ walk แปลว่าเดิน drink แปลว่าดื่มนั่นเองค่ะ ที่สองข้อใดไม่ใช่คำนามค่ะ เรามาดูดีกว่า อันแรกคือ monkey แปลว่าลิงใช่ไหมลูกคะ แล้วก็คำที่สองคำว่า bottle แปลว่าอะไรลูก แปลว่าขวดนั่นเองค่ะ คำที่สามคือคำว่า stand แปลว่ายืน อะไรเป็นคำนามคะ monkey ลิงใช่ไหมลูกเป็นสัตว์ bottle เป็นสิ่งของใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ stand ที่แปลว่ายืนเป็นคำกริยานั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 3 ข้อใดเป็นคำนามนับได้ค่ะคำนามนับได้คืออะไรลูก จับต้องได้ใช่ไหมคะ นับได้ระบุจำนวนได้อันแรกคือคำว่า tea ที่แปลว่าชา 2 car ที่แปลว่ารถ 3 rice ที่แปลว่าข้าว ข้อนี้ตอบข้อ B boy ค่ะนักเรียนค่ะ car ที่แปลว่ารถยนต์นั่นเองที่เราสามารถนับได้เป็นคันๆส่วน tea มันจะเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนสถานะไปเรื่อยๆใช่ไหมลูก ถ้าอยู่ในขวดก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเกิดอยู่ในแก้วก็จะอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนข้าวเนี่ยมีจำนวนมากแล้วก็เป็นขนาดเล็กใช่ไหมคะ ไม่สามารถนับได้ค่ะ ถัดมาข้อที่ 4 คำนามนับไม่ได้ อันแรกคือคำว่า chair อันที่ 2 คือคำว่า tree คำที่ 3 คือคำว่า elephant คือคำไหนลูก คำว่า tree แน่นอนใช่ไหมคะ เพราะเราเพิ่งพูดถึงกันไปเมื่อข้อเมื่อกี้ใช่ไหมที่แปลว่าช้างนั่นเองค่ะ ส่วน chair แปลว่าโต๊ะแล้วก็ elephant ที่แปลว่าช้างเนี่ยเป็นคำนามนับได้ค่ะ ที่ 5 ข้อใดเป็นคำนามเอกพจน์ค่ะคำนามเอกพจน์มีหนึ่งสิ่งหนึ่งเดียวใช่ไหมลูก ข้างหน้าจะมี a an ใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าข้างหน้ามี a an แปลว่าเราจะต้องตอบได้อย่างแน่นอน ข้อนี้ตอบ C cat ค่ะ a chair โต๊ะหนึ่งเอ้ย sorry เก้าอี้หนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ถัดมาดูข้อที่ 6 กันดีกว่าค่ะ ข้อ 6 เขาบอกว่า ข้อใดเป็นคำนามพหูพจน์คะนักเรียนคำนามพหูพจน์ต้องมีมากกว่า 1 ใช่ไหมลูก ด้านหลังเติมอะไรนะ เติม s ข้างหน้าไม่มี a an รู้แล้วใช่ไหม ข้อนี้ตอบ tables ค่ะ ข้อ A นั่นเองเติม s ด้านหลังที่แปลว่าโต๊ะหลายตัวนั่นเองค่ะ an arm แขนหนึ่งข้าง an ant มดหนึ่งตัวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 It is an egg มันใช่ไข่หรือเปล่า egg G E egg ไข่ มีหนึ่งฟองด้วยนะ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ no ใช่ไหมลูก และมีหนึ่งชิ้น ใช้อะไรคะ แทนพวกเขาพวกมันใช้ it ค่ะ ก็จะเป็น no it is not นั่นเองค่ะ ตรงกับข้อ C นั่นเอง ที่ 8 เขาถามว่า how many apples are there มีแอปเปิลอยู่มากเท่าไหร่นั่นเองค่ะอามานับแอปเปิลกันก่อน 1 2 3 4 5 6 7 มีทั้งหมด 7 ลูกก็จะต้องพูดว่า there are seven apples นั่นเองค่ะ มีแอปเปิลทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันค่ะ ตรงกับข้อ A ค่ะนักเรียน ถัดมาข้อที่ 9 คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดค่ะ แทนผู้พูด เป็นคนพูด เพราะฉะนั้นต้องใช้อะไรลูก ใช้ I นั่นเองค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ A ค่ะ ข้อที่ 10 คำสรรพนามที่ใช้แทนคนหลายคนสัตว์สิ่งของเยอะๆหลายคนคนสัตว์สิ่งของต้องใช้คำว่าอะไรลูก ใช้ they นั่นเองค่ะ เพราะว่า you ใช้แทนผู้ฟังแล้วก็ he ใช้แทนเขาผู้ชายคนเดียวใช่ไหมลูก ส่วน they เนี่ยใช้กับหลายๆ คนนั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่ 11 คำสรรพนามที่ใช้แทนผู้หญิงคนเดียว ต้องใช้อะไรลูก he she it ใช้ she นั่นเองค่ะ แทนผู้หญิงคนเดียว ถัดมานะคะ ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งค่ะ แบ่งประเภทนะคะของยานพาหนะนั่นเองค่ะ อะไรที่อยู่บนพื้นดิน อะไรที่อยู่บนอากาศ แล้วก็อะไรที่อยู่ในน้ำนะคะ คุณครูให้เวลา 3 นาทีในการทำนะคะ และเดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะโอเค ก็ครบ 3 นาทีแล้วนะคะนักเรียนเอามาดูซิอะไรที่อยู่บนพื้นดินบ้าง อันแรกคือคำว่า trains ที่แปลว่าอะไรลูก รถไฟใช่ไหมคะ อยู่บนพื้นดินใช่ไหมลูก วิ่งปีรางอยู่บนพื้นดิน lorry คืออะไรคะ รถบรรทุกนั่นเองค่ะ bus ก็คือรถบัส tractor รถแทรกเตอร์หรือว่ารถไถ car ที่แปลว่ารถยนต์ แล้วก็ motorbike ที่แปลว่ารถจักรยานยนต์นั่นเองค่ะ พวกนี้นะคะจะอยู่บนพื้นดินใช้ถนนนะคะ แล้วก็ใช้รางรถไฟในการวิ่งนั่นเองค่ะ ถัดมาที่ 2 คือคำว่า in the air บนอากาศมีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่า plane ที่แปลว่าเครื่องบิน Helicopter ก็คือเครื่องบินขนาดเล็กหรือว่า helicopter นั่นเองค่ะ ถัดมาคือ on water อยู่ในน้ำก็จะมีคำว่า boat ที่แปลว่าเรือ แล้วก็ ship ที่แปลว่าเรือสินค้าขนาดใหญ่ เรือขนาดใหญ่เนี่ยเขาจะเรียกว่า ship นะลูกนะ ถ้าเล็กลงมาเขาก็จะเรียกว่า boat นะคะทำถูกกันหรือเปล่าทำถูกกันหรือเปล่า น่าจะง่ายมากเลยใช่ไหมเพราะว่าเราเคยเรียนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตั้ง3รอบแน่เพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะทำได้อยู่แล้วละมั้ง ถัดมาเป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงบ้างดีกว่าค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราก็เคยเรียนกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นมาดูซิทบทวนความจำว่านักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่าว่า ถ้าคุณครูอธิบายแบบนี้ตรงกับสัตว์ชนิดไหน ให้เวลาทำเหมือนกันค่ะ3นาทีติ๊กตอกติ๊กตอกทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาเฉลยนะคะ มาดูที่เฉลยกันดีกว่าค่ะทำถูกหรือเปล่าข้อที่1 Cat can climb trees. It likes mice and fish. เจ้าน้องแมวเนี่ยชอบปีนต้นสามารถปีนต้นไม้ได้ใช่ไหมลูก แล้วก็ชอบหนูแล้วก็ชอบปลานั่นเองค่ะอธิบายอีกรอบนึงนะคะว่า mice แปลว่าหนูหลายตัวนะลูก มาจากคำว่า mouse ที่แปลว่าหนูตัวเล็กนั่นแหละค่ะ ถัดมาข้อที่2คือ fish swim in the water no leg เจ้าปลาเนี่ยอยู่ในน้ำแล้วก็ไม่มีขาถูกหรือเปล่า ข้อที่3 mouse very small short legs and long tail เจ้าหนูน้อยเนี่ยตัวเล็กนะคะ แล้วก็มีขายาวนะลูกนะ แล้วก็มีsorry มีขาสั้นค่ะ หนูขาสั้นนะลูกนะ ตัวเล็กขาสั้นหางยาวนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นน้องหนู ข้อที่4 frog like water. It can jump. เจ้าน้องกบเนี่ยชอบน้ำมาก แล้วก็สามารถกระโดดกระโดดกระโดดได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 dog has four legs and tail. It isn't cat. เจ้าหมาเนี่ยมีสี่ขานะลูกนะ มีหางแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่แมว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะต้องตอบว่า dog น้องสุนัขนั่นเองค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนทั้งหมดที่คุณครูให้ไปนะคะ นักเรียนบอกไว้เลยว่า นักเรียนเนี่ยอ่านมากแค่ไหนเข้าใจมากแค่ไหน นักเรียนก็จะทำข้อสอบได้มากเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ thank you for your attention ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.